The Truth เจาะลึกจริง
กลับมาพบกับเจาะลึกจริง ในประเด็นของสาวน้อยนักเรียนชูป้ายปกป้องสถาบัน โดนเพื่อนนักเรียนชายสาวกสามกีบประจาน สุดท้ายแจ้งความฝ่ายหญิงยอมอภัยให้ เรียกได้ว่าเป็นการจุดไฟขัดแย้งในรั้วโรงเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนหญิงชูป้ายปกป้องสถาบัน แล้วถูกคนในโรงเรียนเดียวกัน ประจานลงในโลกออนไลน์ สุดท้ายไปแจ้งความฝ่ายหญิงยอมอภัยให้ จากกรณีที่ศูนย์ความช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์ หรือสชอ การถูกล่วงละเมิดที่เราคุ้นเคยกันก็คือการบูลลี่นั่นแหละค่ะ ณ สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ย่านรังสิต ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สชอ ได้เข้าช่วยเหลือนักเรียนหญิงรายหนึ่งของโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่ง ในตำบลประชาธิปัตย์ที่ได้ถ่ายภาพชูป้ายกระดาษเขียนข้อความว่า พร้อมจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ปรากฏว่าถูกเพื่อนนักเรียนชายที่มีแนวคิดต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์นำเอาภาพไปประจานในสังคมออนไลน์ โดยมีทางนายอัครวุฒิ บุรณพลหรือเต้ แกนนำกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน ได้ส่งเรื่องดังกล่าวให้กับสชอ ให้ช่วยเหลือ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นักเรียนหญิงคนดังกล่าวได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีเพื่อนที่มาด้วยกันเป็นผู้มีแนวคิดสนับสนุนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวจึงมาเป็นเพื่อน ซึ่งเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งทางการเมืองของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาภายในโรงเรียนเดียวกัน สชอ จึงต้องการเป็นตัวกลางให้เกิดการเจรจาระหว่างคู่กรณี ผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย ครูและตำรวจ ให้จบลงที่โรงพัก เพื่ออนาคตของเยาวชนที่กำลังอยู่ในวัยเรียน ต่อมาทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งให้ฝ่ายปกครองเข้ามาสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น สุดท้ายได้ลงโทษนักเรียนชายรายหนึ่งที่กระทำความผิดตามระเบียบวินัยของโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันนักเรียนชายที่เป็นคู่กรณีที่ได้นำเอาภาพของนักเรียนหญิงไปประจานได้ปรับความเข้าใจกับนักเรียนหญิงคนดังกล่าวและยินยอมจ่ายค่าเสียหายจำนวนหนึ่ง ผู้ปกครองรับปากจะอบรมดูแลลูกตัวเองจะไม่ให้กระทำในลักษณะเช่นนี้อีก พร้อมกับโพสต์ข้อความว่าอยากจะขอโทษที่ด่าหรือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ที่หมิ่นประมาท แล้วอยากจะขอโทษผู้ปกครองของผู้เสียหายที่ทำให้เสียเวลา รู้สึกไม่สบายใจ ขอโทษจริงๆ ทั้งนี้ในส่วนของนักเรียนหญิงก็ได้ถอนแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดทางด้านของศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์ ได้โพสต์ข้อความถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าว โดยระบุข้อความว่า เคสนี้จบลงด้วยดี หนึ่ง ทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจ ผู้อำนวยการสั่งให้ฝ่ายปกครองเข้ามาสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น สุดท้ายได้ลงโทษนักเรียน ผู้ที่กระทำความผิดตามระเบียบวินัยของโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย สชอ.ต้องขออภัยที่เข้าใจผิดว่าทางโรงเรียนเพิกเฉย สอง คู่กรณีปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาม ผู้ทำความผิดโพสต์ขอโทษและยินยอมจ่ายค่าเสียหายจำนวนหนึ่ง สี่ ผู้เสียหายยอมถอนแจ้งความ ห้า ผู้ปกครองผู้กระทำความผิดรับปากจะอบรมดูแลลูกตัวเอง หก ผู้กระทำความผิดรับปากจะไม่กระทำอะไรแบบนี้อีก ต้องขอขอบคุณคุณเต้อาชีวะที่ส่งเคสนี้มาให้ทางสชอ.อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวก็แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งทางการเมืองภายในรั้วโรงเรียน ซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ว่าขณะนี้ข้อมูลที่บิดเบือนจากม็อบสามกีบที่เอามาปลุกระดมเยาวชน เริ่มทำให้เกิดความขัดแย้ง หลายคนมองว่าต้องจัดการกับขบวนการนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะทำให้เยาวชนเกิดความแตกแยกไปมากกว่านี้ กลับมาพบกับเจาะลึกจริงในประเด็นของน้องอังอังหลานณธรเตรียมช็อกได้เลย เมื่อเจ้าหน้าที่ปอท.พร้อมแล้วที่จะส่งหมายเรียกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถึงหน้าประตูบ้าน จากกรณีที่ทางด้านของนางสาวอัครสรโอปิลัน หรืออังอัง บุตรสาวของนางชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งเป็นบุตรสาวคนโตของนางสมพร และยังมีศักดิ์เป็นหลานสาวของนายธนาธรแก่นำคณะก้าวหน้า ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทวิตเตอร์ของน้องอังอังได้โพสต์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุม กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับตำรวจที่หน้าศาลฎีกาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ โดยได้มีการโพสต์ข้อความพาดพิงถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ในลักษณะอันมิบังควร แต่ภายหลังเจ้าตัวได้ลบข้อความไปแล้ว แต่ก็ได้มีชาวเน็ตได้แคปภาพหน้าจอข้อความดังกล่าวเอาไว้ได้ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงแนวคิดดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ต่อมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ทางด้านของศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมาย ผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์ หรือ สชอ ได้ทำการรวบรวมหลักฐานต่างๆ เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับน้องอังอัง โดยได้ยื่นเอกสารทั้งหมดให้กับปอท โดยมีพลตำรวจตรีอนันต์ นานาสมบัติ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือผบก.ปอท มารับเอกสารด้วยตนเอง ล่าสุดเมื่อวานนี้ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้เรียกทางด้านของสชอ มาให้ปากคำเพิ่มเติม โดยมีพยานหลายปากมาให้ปากคำ โดยยังได้เปิดเผยอีกว่า ปอท เตรียมออกหมายเรียก ทั้งนี้นางสาวอัครสรหรืออ่างอัง นั้นเริ่มมีคนรู้จักเป็นครั้งแรก ก็คือการได้ร่วมวงเสวนาในหัวข้อ ถ้าการเมืองดี นักเรียน นักศึกษา จะรักชาติกันอย่างไร ที่ห้องประชุมคณะสังคมวิทยา และมนุษยวิทยาชั้นสี่ อาคารคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และยังได้ปล่อยวลีสุดเด็ดเรียกเสียงหัวเราะให้คนทั้งประเทศ นั่นคือการพูดถึงประเด็นการเมือง ที่คุณตาคุณยายท่านหนึ่งต้องมาติดคุกเพียงเพราะเก็บเห็ดไปขาย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ตายายที่น้องอังอังพูดถึงนั้นเป็นสามีภรรยาอายุ สี่สิบแปด ปี ถูกจับกุมในข้อหาบุกรุกป่าและครอบครองไม้เถื่อน ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนตั้งข้อสงสัยกันว่าเด็กสาวคนนี้ทำไมถึงได้มาร่วมเสวนาวิชาการ ทั้งๆที่ยังขาดความรู้และไม่เคยติดตามข่าวสารแต่อย่างใด พร้อมกับให้ข้อมูลผิดๆในงานเสวนาทางวิชาการ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แต่พอสืบประวัติดูแล้ว ก็ได้ทราบว่านางสาวอัครสรหรือน้องอังอัง นั่นก็คือหลานสาวแท้ๆของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนถึงบางอ้อ ไม่แปลกใจเลยที่ข้อมูลเท็จเหล่านี้ถูกนำมาพูดในงานวิชาการได้อย่างไร เพราะน้าของเธอก็มักใช้วิธีนี้โจมตีฝั่งตรงข้ามมาโดยตลอดนั่นเอง
กลับมาพบกับเจาะลึกจริงครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาจนนำไปสู่การดำเนินคดีต่างๆทางการเมืองมากมายหลายคดี วันนี้ครับเราจะมาเปิดดูคดีหนักๆที่เหล่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยพร้อมใจกันทิ้งอนาคตและก็จูงมือกันเข้าคุกเพราะว่าถูกปั่นหัวเพื่อสังเวยอำนาจทางการเมือง และก็จ้องที่จะล้มเจ้าของผู้ใหญ่กันครับคุณผู้ชม จากกรณีล่าสุดที่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์ได้เข้าร่วมประชุมและกล่าวชี้แจงถึงกรณีปัญหาด้านการศึกษาของการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้าน โดยระบุว่าวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศคณะประชาชนปลดแอกชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และในช่วงท้ายพลเอกประยุทธ์ยังยอมรับว่าเป็นห่วงกับคำว่านักเรียนเลวหรือครูชุดดำ ซึ่งไม่เคยมองอย่างนั้น ไม่เคยยุแยงให้เด็กเป็นอย่างนั้น โดยนายกก็ได้บอกว่าอย่างนี้ครับ เราจะเรียกเขาเป็นนักเรียนเลวได้อย่างไร เขาเป็นนักเรียนเป็นอนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นมีอยู่หลายคนในนี้ ตนไม่ขอว่าใคร อย่ามาประท้วงตน เพราะทุกคนก็รู้ดีอยู่ ก่อนหน้านี้สมัยอายุเท่าตนไม่มีหรอกเรื่องแบบนี้ เรื่องร้ายแรงแบบนี้ไม่เคยมี ทำไมจะต้องให้เขาไปมีปัญหากับกฎหมาย ตนไม่เข้าใจ แล้วมีคนไปแอบอยู่ข้างหลัง ไม่สงสารเด็กบ้างหรือ เมื่อถึงเวลาเขาก็มีเวลาของเขา วันนี้เขาต้องเรียนหนังสือ ไม่เคยมีปัญหาเหล่านี้มาก่อน ตนสังเกตในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี และฝ่ายความมั่นคง ตนสังเกตความเคลื่อนไหว การพูดจาต่างๆ สอดคล้องสถานการณ์ภายนอกทั้งสิ้น นี่คืออันตราย นายกก็ถามว่าแล้วใครจะเอาอยู่ ไม่ว่าใครจะเป็นนายก นั่นก็คือถ้อยคำของนายกรัฐมนตรีที่กล่าวอย่างเป็นห่วงเป็นใยเด็กเยาวชนของชาติที่ถูกผู้ใหญ่บางคนแอบอยู่ข้างหลัง คอยยุแยงปลุกปั่นให้ออกไปทำผิดกฎหมาย เรื่องนี้นับว่าเป็นอันตรายซึ่งต้องคอยช่วยกันจับตาดูกันต่อไปว่านายกและรัฐบาลจะแก้ไขปัญหานี้ให้จบได้อย่างไร อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ล้วนเป็นเยาวชน วัยนักเรียนและก็นักศึกษา ซึ่งหลายๆ ครั้งได้ทำการละเมิดกฎหมายระหว่างการชุมนุม ทั้งเจตนาและก็ไม่เจตนา ซึ่งอาจเป็นเหตุให้สูญเสียโอกาสอันดีอีกมากมายได้ในอนาคต ทั้งนี้ทางสำนักข่าว The Truth ได้รวบรวมคดีของเหล่าเยาวชนไว้ตัวอย่างเช่น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าบกปอท แนน นามสมมุตินะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สอง วัย สิบเก้า ปี จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในข้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม ก่อนพบว่าเธอถูกกล่าวหากรณีทวิตข้อความเกี่ยวกับรัชกาลที่ เก้า ใน Twitter สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ที่สภ.ห้างฉัตรจังหวัดลำปาง นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปาง สอง ราย ได้แก่ลลนาสุริโย นักศึกษาจากคณะนิติศาสตร์และเบนซ์นามสมมุติ นักศึกษาจากวิทยาลัยสหวิทยาการพร้อมทนายความได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากถูกออกหมายเรียกเพิ่มเติมในคดีการปลดภาพพระบรมฉายาลักษณ์ระหว่างการชุมนุมบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยถูกแจ้งข้อหามาตรา สามหกศูนย์ เพียงข้อหาเดียวก่อนและจะถูกเรียกไปแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่ม ต่อมาครับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สภ.เมืองลำปางเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายพินิจทองคำนักศึกษาวิทยาลัยสหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางและสมาชิกกลุ่มพิราบขาวเพื่อมวลชน ยังได้เดินทางเข้ารับทราบข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม เพิ่มเติม เหตุจากกรณีแขวนป้ายผ้าที่มีข้อความงบสถาบันกษัตริย์มากกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า บริเวณสะพานรัษฎาภิเษกเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากถูกแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปก่อนหน้านี้แล้ว สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สน.พหลโยธิน คริสสงวนนามสกุลนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อายุ สิบแปด ปี สมาชิกกลุ่มคณะราษฎร เข้ารับทราบ แปด ข้อหา รวมข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หมิ่นประมาทกษัตริย์ และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญา หลังถูกกล่าวหาว่าขึ้นปราศัยในเวทีย่อยของการชุมนุมม็อบ สอง ธันวา หรือการชุมนุม สอง ธันวา ไป ห้า แยกลาดพร้าว เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ที่สำนักงานอัยการสูงสุด พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีเยาวชนและครอบครัวมีความเห็นสั่งฟ้อง มินลพลพัฒน์ พลอยเบญจมาภรณ์ กลุ่มนักเรียนเลว และภูมิคณพจน์ กลุ่มนักเรียนไทย ข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดตามมาตรา เก้า ประกอบมาตรา หนึ่งหนึ่ง ของพรกฉุกเฉิน จากกรณีการเข้าร่วมการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และส่งสำนวนฟ้องไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง จากกรณีนี้ทั้งหมดครับ ทำให้อดเป็นห่วงอนาคตของชาติไม่ได้ เพราะหากเยาวชนเหล่านี้ยังถูกหลอกใช้ ยังถูกล้างสมองเพื่อเป็นหมากในเกมการเมือง จนต้องสละตัวไปต้องคดีกันคนละหลายข้อหา ชีวิตของพวกเขาที่หวังจะให้ดีขึ้น เหมือนที่ถูกขายฝันมานั้น เห็นทีจะมีแต่คุกแต่ตารางเป็นปลายทางอย่างน่าสงสารครับ
เจาะลึกจริงวันนี้มาติดตามเปิดประเด็นศาลเยาวชนพิจารณาคดีที่เยาวชนถูกยุยงปลุกปั่นโดดเข้าร่วมม็อบทยอยโดนฟ้องกล่าวรูดแม้แต่ โอ เอช ซี เอช อาร์ ก็ช่วยไม่ได้ถ้อยแถลงของการอภิปรายในสภาของนายกลุงตู่ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเยาวชนของชาติโดยที่มีผู้ใหญ่แอบอยู่เบื้องหลังนั้นซึ่งหลายคดีก็สุ่มเสี่ยงที่อนาคตจะหมดลงการจะกล่าวอ้างว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่นั้นไม่ได้นั่นก็เพราะกระบวนการยุติธรรมของไทยค่ะมีระบบของศาลเยาวชนไว้พิจารณาคนทำผิดในวัยดังกล่าวด้วยโดยหากย้อนไปดูคดีตัวอย่างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สน.ยานนาวานางสาวจตุพรแซ่อึงและนายนพสินอายุ สิบหก ปีสมาชิกกลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอกได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกคดี หนึ่งหนึ่งสอง หลังจัดกิจกรรมแฟชั่นโชว์ที่ถนนสีลมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี หกสาม หลังจากนั้นทั้งสองก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว ตำรวจก็ได้นำตัวเยาวชนอายุ สิบหก ปีพร้อมกับทนายความของสิทธิมนุษยชนไปส่งยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางต่อมาค่ะผู้ต้องหาก็ได้ยื่นคัดค้านการออกหมายคุมตัวของพนักงานสอบสวนและขอให้ศาลไต่สวนพนักงานสอบสวนโดยอ้างเหตุเขาว่าไม่มีเหตุที่จะควบคุมตัวเนื่องจากผู้ต้องหาได้เข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกแล้วและผู้ต้องหายังศึกษาอยู่สถานศึกษาตามปกติและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอนไม่มีพฤติการจะหลบหนีแต่ประการใดจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกหมายควบคุมหรือหมายขังแต่คดีนี้ค่ะพนักงานสอบสวนก็ได้ทำการสอบสวนผู้ต้องหาจนเสร็จแล้วก็ได้ทำการสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ด้วยส่วนการสอบสวนในคดีที่เหลือนั้นและการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆตามที่พนักงานสอบสวนกล่าวอ้างในคำร้องขอศาลออกหมายควบคุมนั้นล้วนเป็นเรื่องของการดำเนินการของพนักงานสอบสวนกับบุคคลอื่นไม่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาพนักงานสอบสวนสามารถดำเนินการไปได้โดยไม่ต้องมีตัวของผู้ต้องหาก็ได้ค่ะหากผู้ต้องหาต้องอยู่ในความควบคุมระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนย่อมเป็นการควบคุมตัวที่เกินจำเป็นนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้วยังสร้างภาระเกินจำเป็นกับผู้ต้องหากระทบต่อสิทธิเสรีภาพและโอกาสในการต่อสู้คดีของผู้ต้องหาเป็นอย่างมากประการสำคัญเป็นการกระทบกระเทือนต่อจิตใจของผู้ต้องหาซึ่งเป็นเพียงเยาวชนอย่างรุนแรงโดยไม่จำเป็นและเป็นการกระทบต่อสวัสดิภาพและอนาคตของผู้ต้องหาทั้งนี้ค่ะ ศาลได้พิเคราะห์คำร้องของพนักงานสอบสวนให้ศาลพิจารณาตรวจสอบการจับกุมและมีคำสั่งออกหมายควบคุมตัวพร้อมคำคัดค้านแล้วเห็นว่าคำคัดค้านการควบคุมตัวของตำรวจกรณีนี้เป็นกระบวนการพิจารณาชั้นตรวจสอบการจับกุมซึ่งดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎหมายไม่มีเหตุที่จะต้องดำเนินการไต่สวนตามคำร้องคัดค้านรวมสำนวนไว้โดยหลังจากนั้นค่ะผู้ต้องหาก็ได้ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยใช้ตำแหน่งสสของนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลยื่นประกันตัวซึ่งศาลพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็อนุญาตตั้งแต่ชั้นสอบสวนและชั้นพิจารณาของศาลชั้นต้นหากผิดสัญญาปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและนัดไปศูนย์ให้คำปรึกษาและแนะนำศาลเยาวชนครอบครัวในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับให้ไปรายงานตัวรับทราบคำสั่งศาลในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีตัวอย่างอีกคดีนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หกสี่ ที่สำนักงานอัยการสูงสุดพนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีเยาวชนและครอบครัวมีความเห็นสั่งฟ้องมินละพลพัฒน์พลอยเบญจมาภรณ์กลุ่มนักเรียนเลวภูมิคณพจน์กลุ่มนักเรียนไทยข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดตามมาตรา เก้า ประกอบมาตรา สิบเอ็ด ของพรกฉุกเฉินที่เข้าไปร่วมชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ได้ส่งสำนวนฟ้องไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางคดีนี้ค่ะพนักงานอัยการสำนักงานคดีเยาวชนและครอบครัวสามได้นัดฟังคำสั่งในคดีที่พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีนำสำนวนพร้อมกับความเห็นสมควรสั่งฟ้องเยาวชนสามคนได้แก่มินอายุ สิบแปด ปีในขณะที่กระทำความผิดนั้นอายุ สิบเจ็ด ปีพลอยอายุ สิบหก ปีและภูมิอายุ สิบหก ปีกลุ่มนักเรียนเลวและนักเรียนไทยในความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมาตรา เก้า จากการไปขึ้นปราศัยการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม บริเวณแยกราชประสงค์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการยื่นผัดฟ้องฝากขังต่อศาลเยาวชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี หกสาม มาแล้วล่ะค่ะอย่างไรก็ตามค่ะตามขั้นตอนของศาลเยาวชนส่วนใหญ่ค่ะศาลจะให้ผู้ปกครองทำสัญญาประกันไว้โดยไม่ต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวและสำหรับมินละพลพัฒน์นั้นก็ได้บอกเขาว่ารู้สึกผิดหวังที่อัยการมีคำสั่งฟ้องต่อศาลซึ่งก็ได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมและยื่นสอบพยานสองปากที่ให้การยืนยันว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของเยาวชนไม่ผิดกฎหมายรวมถึงประเทศไทยต้องเคารพอนุสัญญาระหว่างประเทศที่คุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชนด้วย ตอนนั้นมีผู้สื่อข่าวถามด้วยค่ะว่ากลัวหรือท้อไหม มินก็ตอบมาค่ะว่าไม่รู้สึกอะไร แต่รู้สึกผิดหวังกับกระบวนการยุติธรรมของไทยมากกว่า และมินก็ยังฝากถึงเพื่อนๆที่เคยออกมาร่วมกิจกรรมทางการเมืองค่ะว่า เรายืนยันในความบริสุทธิ์ตลอดว่าการออกมาร่วมชุมนุมคือการออกไปแสดงสิทธิเสรีภาพที่เรามีในฐานะประชาชน แม้เราจะถูกดำเนินคดี แต่เราก็จะไม่หยุดกิจกรรมทางการเมือง และหวังว่าเพื่อนๆ และคนอื่นๆยังจะต่อสู้เพื่อสักวันหนึ่งเราจะได้เห็นประชาธิปไตยในประเทศนี้ค่ะ ต่อมาศาลท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์และไม่มีเงื่อนไขใดๆ แต่ให้ผู้ปกครองทำสัญญาประกัน หากไม่มาตามนัดจะถูกปรับ ห้าพัน บาท โดยศาลนัดอีกครั้ง สิบ มีนาคมและ สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ นั่นก็คือ สอง ตัวอย่างเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีจากการไปร่วมชุมนุมกับม็อบ ซึ่งก็ยังมีอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งค่ะ ที่ล่าสุดพบว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง Facebook ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้โพสต์ถึงคดีของแกนนำม็อบแนวร่วมและเยาวชนที่ถูกส่งฟ้องศาลเขาว่าที่สน.ลุมพินี ลูกเกตชนทิชาแจ้งเร็ว นักกิจกรรมและเอกสิทธิ์บัวทองเอี่ยม นักศึกษาและนักกิจกรรมกลุ่มภาคีนักศึกษาศาลายา มหาวิทยาลัยมหิดล เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจากกรณีชุมนุมม็อบ สิบห้า ตุลา หรือ สิบห้า ตุลาไปราชประสงค์ ที่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม เดิมทั้งสองถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดออกตามความมาตรา เก้า ประกอบมาตรา สิบเอ็ด ของพรกฉุกเฉิน ต่อมาพนักงานสอบสวนมีความเห็นสมควรสั่งฟ้อง จึงส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมตัวผู้ต้องหาไปยังอัยการ แต่อัยการส่งคืนสำนวนให้พนักงานสอบสวน และแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ห้า รายว่าร่วมกันกระทำการฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามพรกฉุกเฉิน โดยสองรายเข้ารับทราบข้อหาเพิ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว และสำหรับชนทิชาและเอกสิทธิ์นั้นนะคะ ก็ได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา และจะยื่นคำให้การเป็นหนังสือภายใน ยี่สิบ วัน นับตั้งแต่วันที่รับทราบข้อหา คดีนี้มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีทั้งหมด สิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในที่ชุมนุม หนึ่ง ราย ออกหมายจับ สิบสอง ราย และออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อหาภายหลังอีก สี่ ราย นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีผู้รับจ้างขับรถเครื่องเสียงและทีมงานถูกดำเนินคดีในข้อหาเดียวกันนี้อีก หก ราย ที่นำรถขยายเสียงไปในที่ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกสาม หลังจากการสลายการชุมนุมก็มีการจับกุมแกนนำหลายคนในช่วงเช้ามืดของวันนั้นค่ะ และยังมีเยาวชนอีก สาม คนถูกดำเนินคดีจากการชุมนุมเดียวกันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งพนักงานอัยการได้สั่งฟ้องคดีต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หก สี่ คดีนี้ค่ะสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ โอ เอช ซี เอช อาร์ ก็ได้แสดงความกังวลต่อการฟ้องคดีเยาวชนนี้ ฉะนั้นหากจะฟังเสียงวิตกกังวลของนายกลุงตู่แล้วนะคะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเสียงเตือนของบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการตัดสินใจของลูกหลานว่าการเข้าร่วมชุมนุมนั้นเป็นสิทธิ์แต่เมื่อกระทำความผิดก็ต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นหากแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วที่ควรตระหนักที่สุดก็คือบรรดาผู้ใหญ่ที่คอยปลุกปั่นเด็กๆคอยแอบชักใยอยู่ข้างหลังนี่ต่างหากค่ะที่รัฐบาลจะต้องลากคอมาก่อนที่เยาวชนไทยของเราจะหมดอนาคตไปมากกว่านี้
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย